เชิญชวนพี่น้องชาวเขตเลือกตั้งที่เก้ามาตอนเช้าด้วยกับผมเปิดเวทีปราศรัยใหญ่ที่หน้าที่ว่าการอำเภอท่าศาลานะครับอยากจะเชิญชวนไปให้กำลังใจผมพรรครวมไทยสร้างชาติเบอร์แปดอำนวยยุติธรรมนะครับเพื่อที่จะไปแถลงนโยบายไปบอกกับพี่น้องนะครับว่าถ้าเพื่อพี่น้องเลือกผมไปเป็นผู้แทนแล้วผมจะไปผลักดันโครงการให้ได้มั่งที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องชาวเขตเลือกตั้งที่เก้าชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับก็อยากให้พี่น้องได้บอกต่อๆพี่น้องครับว่าวันที่สิบสี่พฤษภานะครับข้าวกูห้าบัตรสองใบบัตรสีม่วงเลือกเบอร์แปดอำนวยยุติธรรมบัตรสีเขียวเลือกลุงตู่เบอร์ยี่สิบสองนะครับให้ลุงตู่ได้เป็นนายกให้ผมได้มีโอกาสไปยกมือให้ลุงตู่เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับแต่อย่าลืมพี่น้องครับต่อเช้าผมปราศรัยที่หน้าที่ว่าการอำเภอท่าศาลาไปให้กำลังใจผมให้กำลังใจลุงตู่ความสงบจบที่อำนวยยุติธรรมเบอร์แปดขอบคุณมากครับ